คลิปนี้น้องเบ็ญมากินไอติมมาโลค่ะ
เนสเล่ไมโล
ไปเลยนะคะ
แกะเลยสิครับ แกะได้เลยครับ น้องเบนซื้อจากไหนลูก
ซื้อจากเซเว่นค่ะ
บอกเพื่อนๆที่ครับ วันนี้น้องเบนมาเซเว่นอีเลฟเว่น อยากจะมาดูนาฬิกาไอโม แต่ไปทำมานาฬิกาไอโมไม่มี
ว้า
เลยได้เป็นไอติมโชว์เพื่อนๆก่อนลูกอาฮ่าอร่อยเลย อร่อยไหมครับ
อร่อยมากๆค่ะ
ไหนโชว์ฟันก่อนลูก ตกลงฟันเป็นไรลูก
ฟันหลุด
ฟันหลุดเลยใกล้จะ6 ขวบแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ้าว กินได้ แจกตังค์แล้วทานได้ลูก เย้
อร่อยจังเลย
มันมีรสชาติอะไรครับ บอกเพื่อนๆสิครับ
ผสมนม
นมบวกช็อกโกแลตใช่ไหมครับ
แต่ค่ะเพื่อนๆมัน
เป็นไมโลใช่ไหม
ใช่ อันนี้
น้องเบนกินแล้วนะครับ น้องเบนโจเพื่อนๆแล้วนะครับ
ทำไมเป็นนม
นมผสมช็อกโกแลตใช่ไหม ใช่ค่ะ โอ้โห น้ำลายไหลเลยครับเพื่อนๆ
เพื่อนเขากิน เพื่อนเคยกินไอติมไมโลไหมคะไอติมไมโลมีขายที่เซเว่นด้วยนะคะ นี่ดู
น้องเบนทานได้ครับ เดี๋ยวมันจะหยดครับ อุ้ย ลองกัดให้เพื่อนๆดูสิลูก
ค่ะ เป็นนม ผสมช็อกโกแลต
ขอเพื่อนๆนี่ก่อนได้ไหมลูก ขอเพื่อนๆนี่ก่อนเนาะ กินเลยครับ
ถ้ากินกับหนูอ่ะเดี๋ยวเป็นหวัดนะ
ดีใจไหมครับ
ดีใจค่ะ
วันนี้มากับใคร
มากับคุณดนค่ะ
ตั้งใจจะมาซื้ออะไรลูก
พี่กาไอเมอร์วอเซต
แล้วมันมีไหม
ไม่มี หรือไอติมมาแทน
ร้องไห้ตั้งแต่เช้า อยากได้นาฬิกา ไอโม vs Z
6
6 พามาดูที่เซเว่นอีเลฟเว่น สองสาขาก็ไม่มีใช่ไหมลูก เราหายข้องใจยังครับ ว่าที่เซเว่นมันก็ไม่มีขายอ่ะ
ต้องสั่งมันใน Shopee
ต้องสั่งใช่ไหมครับ สั่งที่ไหนลูก
ใน Shopee
ราคาเท่าไหร่ครับ
นะคะก็ในเพลง
ไม่แพงอ่ะเท่าไหร่
20
6,000 นู่นนะลูก เงินเดือนทั้งเดือนเลยนะลูกเอ้ย เอาอย่างนี้ น้องเบนต้องเรียนเก่งๆนะครับ
ค่ะ
โอเคไหมอยากได้นาฬิกาไอโม่อะ โอเคไหม ต้องเรียนเก่งๆนะครับ ต้องขยันเรียนนะครับ ต้องได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ลูก ถึงจะได้อ่ะ3ขึ้นไปนะครับ ต้องขยัน เขียนหนังสือ เข้าใจไหมครับ
คุณครูหนังใจดี
ต้องระบายสี ต้องเขียนหนังสือ เขียนกอไก่ถึงฮอนฮูกได้โอเคลองจะซื้อให้โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
สัญญากันก่อน สัญญากันก่อน ละนะ สัญญากันก่อนแล้ว
แล้วปาก
อ้าว เลอะปากก็ทำไงล่ะครับ เช็ดสิครับ
ใส่แบบชื่อเสีย
โอเค คลิปนี้หายข้องใจยังลูก
หาห้องใจแล้วค่ะ
บอกเพื่อนๆดิลูก คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ บอกเพื่อนๆยัง
ไม่ไหวแล้วไอติมอยากใส่รถแล้วอ่ะ
บอกเพื่อนๆที่ลูก บอกเพื่อนๆที่ลูก บอกน้องเบนขออนุญาตกินไอติมก่อนนะครับเพื่อนๆ นี่เอานี่ลูก กระดาษจับไว้
มันเลอะแล้วอ่ะ
ทานเลยลูก ทานเลย รีบทานดิลูก รีบทานดิลูก รีบทานลูก พูดไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้น้องเบนต้องขอ อนุญาตเพื่อนๆไปทานไอติมให้หมดก่อนครับ ไม่ฉะนั้นน้องเบนจะต้องอาบน้ำกลางทาง
2 hours later.
สวัสดีครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย